สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ ก็มาพบกับครูเอมนะคะ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะอ่ะวันนี้นะคะคุณครูเอมก็จะมาสอนน้องในเรื่องสระไทยใช้ประสมคำนะคะอ่ะเราลองไปดูกันนะคะอ่ะสระนะคะก็จะมีสระเดี่ยวสองสระประสมสามสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายสามอย่างนะคะอ่ะนักเรียนลองสังเกตรูปและลองอ่านสะกดคำต่อไปนี้นะคะคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวก็จะมีคำว่าหนึ่งปลาสองแกะสามเงาะคำนี้นะคะผสมด้วยสระเดี่ยวทั้งหมดเลยนะคะอ่าต่อไปที่คำที่ผสมด้วยสระประสมหนึ่งเปียสองเรือสามวัวทั้งหมดที่ครูแอมยกตัวอย่างมาให้น้องดูเนี่ยก็คือคำที่ผสมด้วยสระประสมนะคะอ่าคำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายหนึ่งรำสองใจสามเขาอ่ะทีนี้ความรู้เรื่องสระก่อนนะคะอ่ะน้องมาฟังครูก่อนนะคะสระในภาษาไทยมีรูปสระหลายรูปเช่นสระอะสระอาสระเอสระอนะคะสระบางรูปมีเสียงสระเหมือนกันเช่นสระอะกับไม้หันอากาศนะคะจะมีเสียงอะเหมือนกันแต่ใช้ประสมคำแตกต่างกันคืออะใช้ผสมคำที่ไม่มีตัวสะกดส่วนไม้หันอากาศตัวนี้นะคะใช้ผสมคำที่มีตัวสะกดสระในภาษาไทยเหล่านี้จึงแบ่งเป็นสระเดี่ยวสระประสมและสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะอ่ะเรามารู้จักสระเดี่ยวกันก่อนสระคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวและไม่มีตัวสะกดนะคะจะปรากฏรูปสระดังนี้เห็นไหมคะคำว่าคะสระอะนะคะคำว่าคาสระอาคำว่าสิสระอิคำว่าสีอาคำว่าฮึคำว่าฮือคำว่าดูคำว่าดูคำว่าเละคำว่าแลคำว่าแพะคำว่าแพคำว่าโต๊ะคำว่าโตคำว่าเกาะคำว่ากอคำว่าเจอคำว่าเจออันนี้นะคะคือคำที่ผสมด้วยสระเดี่ยวและไม่มีตัวสะกดนะคะ อ่ะคำที่ผสมด้วยสระผสมและไม่มีตัวสะกดจะปรากฏรูปสระดังนี้ เห็นไหมคะสระเอียเปียเห็นไหมคะสระเอืออ่ะสระอัวสระเอียเห็นไหมคะสระคำว่าเรือคำว่าทัว อ่ะคำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงพยัญชนะท้ายนะคะ จะปรากฏรูปสระดังนี้เห็นไหมคะอัมไอไอเอาอ่ะหนึ่งที่ครูยกตัวอย่างมาให้คือคำว่าตำ จะออกเสียงเหมือนมีมอม้าเป็นตัวสะกด คำว่าใต้ จะออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด แล้วก็อีกใต้นึงนะคะใต้สระไอไม้มาลายนะคะจะออกเสียงเหมือนมียอยักษ์เป็นตัวสะกด คำว่าเตาอ่ะจะออกเสียงเหมือนมีตัววอแหวนสะกดนะคะก็คือคำที่ผสมด้วยสระที่มีเสียงในพยัญชนะพยัญชนะท้ายก็จะมีแค่สระอัมสระไอสระไอไม้มาลายแล้วก็สระเอานะคะ อ่าทีนี้เสียงและรูป เสียงสระที่ใช้รูปสระเดิมแม้มีตัวสะกดนะคะก็จะมีสระอาสระอิสระอีและสระอึนะคะเห็นไหมคะตัวอย่างคำครูก็ยกตัวอย่างมาให้แล้วเห็นไหมคะสระอาทออาทาถ้ามันมียอยักษ์มาสะกดมันก็คงเดิมนะคะ เห็นไหมคะคำว่าจ้าพอเราเติมงองูเป็นตัวสะกดสระก็ยังคงเดิมคำว่าติ อ่าเพราะว่าเติมตัวดอเด็กเป็นตัวสะกดเข้าไป ก็สระก็ยังคงเดิมค่ะ คำว่าปริเห็นไหมคะเพราะว่าเราเติมบอใบไม้เป็นตัวสะกดไป มันก็สระก็คงเดิม คำว่าซีพอเราใส่กอไก่เป็นตัวสะกด สระก็ยังคงเดิมค่ะอ่ะปรีก พอเราเติมกอไก่สะกดเข้าไปเห็นไหมคะสระก็ยังคงเดิม คำว่าถึงเห็นไหมคะงองูสะกดเข้าไป สระก็ยังคงเดิมค่ะ คำว่าลึกเห็นไหมคะถ้าว่าเราเติมกอไก่สะกดไปเนี่ย สระก็ยังคงเดิมค่ะนักเรียน อ่าเห็นไหมคะสระอุก็เหมือนกันค่ะ พอเราเติม คำว่าจุดเห็นไหมคะเราเติมดอเด็กเข้าไปสระก็ยังคงเดิมค่ะ เห็นไหมคะคำว่ายุงเหมือนกันเลยคำว่าคูณเห็นไหมคะสระอูก็ยังคงเดิมคำว่าตูมมีมอม้าสะกดก็คงเดิมค่ะคำว่าเกมอ่าคำว่าเปลวเห็นไหมคะคำว่าแกลบ คำว่าแก้มคำว่าโดนคำว่าโต้ง คำว่าซอยเห็นไหมคะสระเหล่านี้จะคงเดิมหมดเลย อ่าคำว่าเปลี่ยนไหมคะพอมีกอไก่สะกด อ่าสระก็ยังคงเดิมค่ะคำว่าเรือนเห็นไหมคะเรือคำว่าเรือพอเราเติมหนอนหนูสะกดไปสระก็ยังคงเดิมค่ะ อ่า สระเสียงสระที่ใช้รูปสระเดิมแม้มีตัวสะกดนะคะ อันนี้ ได้แก่นะคะคำที่ผสมสระอะเมื่อมีตัวสะกดจะใช้รูปเป็นไม้หันอากาศนะคะ อย่างเช่นคำว่านัดเห็นไหมคะอ่ะนอหนูบวกสระอะบวกกับตัวสะกดเป็นดอตัวดอเด็กอ่ะพอเรามันมีตัวสะกดเข้ามา มันก็จะใช้รูปเป็นไม้หันอากาศทันทีค่ะ เห็นไหมคะครูเอ็มยกตัวอย่างมาให้มีคำว่านัดคำว่าจับคำว่าชายเห็นไหมคะ ถ้ามันมี ตัวสะกดเข้ามาสระก็จะ ใช้เป็น ไม้หันอากาศทันทีค่ะ อ่า ทีนี้เห็นไหมคะ สระคำที่ผสมสระอือ เมื่อมีตัวสะกด อ่า จะใช้เป็นรูปสระอือ เราจะตัดออ่างออกไปนะคะ เห็นไหมคะ คำว่าครูเอ็มยกตัวอย่างไม่คือคำว่าจืด คำว่าคืน คำว่าลืม อ่า เห็นไหมคะ พอมันมีตัวสะกด เราก็จะลดออ่างออกไปทันทีเลยค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ สระเอะก็เหมือนกันค่ะ อ่า เห็นไหมคะครูเอ็มยกตัวอย่างไม่คือคำว่าเด็ก คำว่าเต็ม คำว่าเย็นค่ะ อ่า เห็นไหมคะ เพราะว่ามันมีตัวสะกดเข้ามา สระอะของเราก็โดนลดรูปไปเป็นไม้ไต่คู้อยู่ด้านบนพยัญชนะต้นทันทีเลยนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้นะคะครูเอ็มก็จะให้น้องลองทำแบบฝึกหัดก่อน เดี๋ยวเราจะมาเจอกันคลิปหน้าอีกหนึ่งคลิปนะคะ เรื่องนี้ อ่า วันนี้ครูเอ็มจะให้น้องทำแบบฝึกหัดในหน้าที่ห้านะคะ ในแบบฝึกหัดเล่มสีน้ำตาลของเรานี่เอง ให้น้องทำหน้าที่ห้า อ่า ข้อที่หนึ่งนะคะ ครูจะให้น้องระบายสี อ่า คำที่มีสระเดียว เห็นไหมคะ จะมีทั้งหมดอยู่ห้าข้อ ข้อที่หนึ่งสระเดียว ข้อที่สอง คำที่มีสระที่มีเสียงพยัญชนะท้าย สาม คำที่มีสระผสม เห็นไหมคะ ต่อสี่ คำที่ใช้รูปสระอื่นเมื่อมีตัวสะกด ห้า คำที่ใช้รูปสระเดิมแม้มีตัวสะกดนะคะ อ่า แล้วก็ข้อที่สองใหญ่ในหน้าที่หก อ่า ครูจะให้น้องดูภาพ แล้วก็ให้น้องตอบว่าภาพเนี่ยเป็นภาพอะไร อย่างเช่นข้อที่หนึ่งนะคะ นี่ครูเอ็มจะยกตัวอย่างให้นะ อ่า ดอกบัวก็จะมีเป็นรูปสระอกับสระอัวค่ะ อ่า ทีนี้น้องจะทำในแบบฝึกหัดหน้าที่ห้า หน้าที่หก ในหนังสือแบบฝึกหัดปสามนะคะ อ่า วันนี้นะคะครูเอ็มก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ต่อไปคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเรียนเรื่องนี้นะคะ สวัสดีค่ะ